วันนี้สำหรับเพื่อนครูครับวันนี้จะเป็นหน้าที่ของทางสมพงษ์อุมวันครับที่จะมารายงานเรื่องของความเคลื่อนไหวในวงการครูบาอาจารย์นักเรียนให้ท่านได้รับฟังกันนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ สมพงษ์มาแล้วก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
เช้าวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับวันนี้ 6 3 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับงานที่ทางชาวมัธยมศึกษาจัดงานยิ่งใหญ่เรื่องของงานกีฬา ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับงานสายสัมพันธ์สามัญศึกษาครั้งที่ 20 นะครับก็มี เพื่อนครูชาวมัธยมเรานะครับได้มารวมตัวกันที่สนามกีฬาจังหวัดนครพนมนะครับทำการแข่งขันกีฬากันเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีงานกีฬาครั้งนี้ถือว่าเป็นงานกีฬามือชั้นครูกันเลยทีเดียวนะครับนะท่านดร.พิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์พร้อมกับท่านนายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดนครพนมเรานะครับท่านสนั่นเมตุลาก็ต้องขอบพระคุณท่านสุภชัยโพสุนะครับ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรท่าน ที่สองนะครับได้มาทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีวันนั้นนะเพื่อนครูเราก็มีความสนุกสนานและยิ่งใหญ่อลังการกันเลยทีเดียวนะครับพบกันใหม่ ว่างั้นนะครับครั้งที่ 21 นะครับมาฟังข่าวส่วนกลางบ้างนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางสาวตรีนุชเทียนทองนะครับก็เป็นห่วงเยาวชนนะครับโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนทั้งหญิงและชายที่ ในปัจจุบันนี้นะครับที่เรื่องของการแพร่ระบาดของ บุหรี่ไฟฟ้านะครับที่มีข่าวออกมานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กเยาวชนกลุ่มเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปีนะระดับประถมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานี้นะครับรวมตัวกันในการซื้อบุหรี่ไฟฟ้า ทำการมั่วสุมและก็สูบกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นการทดลองและอยากลองและอยากรู้อยากเห็นนะหรือว่าเป็นความเท่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับทางท่านรัฐมนตรีก็เป็นห่วงนะครับก็จึงได้สั่งการไปยังต้นสังกัดของสถานศึกษาทั้งรัฐ และก็เอกชนทุกแห่งนะครับให้เร่งในการสร้าง ความรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องภัยที่มาจากบุหรี่ไฟฟ้าให้กับลูกหลานเยาวชนได้รับทราบนะครับพร้อมกับได้ออกกฎระเบียบอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการห้ามสูบบุหรี่นี้นะครับโดยให้ยึดถือกฎระเบียบการห้ามสูบบุหรี่ของสถานศึกษาที่ออกไปก่อนหน้านั้นแล้วอย่างเคร่งครัดนะครับอันนี้ก็ เยาวชนทั้งหลายก็อย่าได้ไปเลียนแบบหรืออยากทดลองนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้มันไม่ดีต่อสุขภาพตนเองและก็ไม่ดีต่อ สังคมในอนาคตต่อไปนะครับพูดถึงเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ไปที่ทางท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับท่านอรรถพลสังขวาศรีนะครับก็บอกว่าจากการที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับได้เปิดรับสมัครอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการที่เรารู้จักว่าอสสทนะครับโดยเปิดรับสมัครผู้สูงอายุนะครับรวมทั้งครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปหรือคณะกรรมการสถานศึกษาหรือพนักงาน เจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาหรือตัวย่อก็คือพสน.อันนี้ไม่มีจุดนะ <laughs> พสน.ก็คือพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษานะครับให้เป็นผู้ที่ มีจิตอาสาเข้ามาช่วยงานด้านการศึกษาสอนวิชาชีพพัฒนาทักษะวิชาชีพหรืออาชีพเสริมทุกจังหวัดเพื่อในการเตรียมความพร้อมนะครับเดิมทีเดียวก็รับสมัครถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับตอนนี้ก็ยังได้ขยายเวลาการเปิดรับสมัครออกไปอีกนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ มีโอกาสได้สมัครมากขึ้นนะครับโดยขยายเวลาการเปิดรับสมัครนั้น ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับท่านใดที่ต้องการอยากจะเป็นอส.ของกระทรวงศึกษาธิการก็สมัครได้นะครับมาข่าวดีที่เรารอคอยกันมานานนะครับนางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานกกส.นะครับก็ได้ลงนามในประกาศคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับเรื่องแต่งตั้งอกกส.เขตพื้นที่การศึกษาทั้งประถมและมัธยมนะครับโดยประถมศึกษานั้นก็มีทั้งหมด183เขตมัธยมศึกษานั้นก็62เขตนะครับลงวันที่3กุมภาพันธ์ 2566 และก็จะมีผลตั้งแต่วันที่6กุมภาพันธ์ 2566 นี้นะครับในส่วนของอกกสเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมนะครับก็ประกอบไปด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรศักดิ์ศรีกระจ่างนะครับเป็นประธานอนุกรรมการนะครับผู้แทนกสจ.ก็คือท่านทันสุธีภักคารีรัตน์ศึกษาธิการจังหวัดนครพนมเรานะครับและก็ผู้แทน จากนายอำเภอเมืองนครพนมหรือผู้แทนนะครับเป็นอนุกรรมการผู้แทนกกส.ก็คือนายอนันต์สุวรรณหงษ์นะครับผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารงานบุคคลก็คือนายประหยัดวังวรผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายก็คือนางสาวสุมาลีภูลศิริกุลผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษาหรือ ด้านอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารงานบุคคลก็คือนางทิพวรรณเสนจันทิชัยผู้แทนครูก็คือนางสยมพร ภูลเกิดนะครับครูโรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคมผู้แทนผู้บริหารสถานศึกษาก็คือผอ.ศิลป์สิงห์ศรีผู้อำนวยการโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับและก็ผู้แทนบุคลากรทางการศึกษาอื่นก็คือนางจีรนันท์เมืองจันทร์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริม การศึกษาสพมนครพนมและก็มีท่านดร.พิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมเป็นอนุกรรมการและเลขานุการพร้อมกับทางข้าราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมอีก2คนเป็นผู้ช่วยเลขานุการก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับในส่วนของประถมเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านดร.เจริญพร คำจารย์จะนำมาเล่าสู่ฟังครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านต้องแสงดาวเฟอร์นิเจอร์นี่คืออาณาจักรแห่งเฟอร์นิเจอร์ประดับและตัวจริงหลากหลายในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ประดับ
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับรายงาน5นาทีสำหรับเพื่อนครู นะครับเช้าวันจันทร์นี้นะครับ6 กุมภาพันธ์ นะครับก็ยินดีกับทุกท่านนะครับที่ ได้ เป็นคณะกรรมการเขตพื้นที่ชุดใหม่
บ้านตก
นะครับเรียกว่ามาอยู่ที่เดิมแล้ว
มากนะฮะตอนนี้เรารับสมัครไว้
นะครับจากที่เคยอยู่สังกัด ระดับจังหวัดนะครับก็มาที่เขตพื้นที่นะครับความเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมีอยู่ตลอดเนาะ เอาละครับข่าวสารบริการนะครับวันนี้เพื่อนสังคม นะครับ สังคมศึกษาวิทยาลัยครูสกลนครนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้เวลา 14 นาฬิกานะครับ ร่วมงานฌาปนกิจศพนะครับคุณพ่อของ รัชวุฒิเกตวงศานะครับที่ บ้านดงมาไฟเนาะนะครับทาง ทีมงานเรานะครับเจริญพรคำจารย์ก็ได้ทำบุญในนามรุ่นนะฮะในนามรุ่นของเรานะครับมีกองทุนอยู่แล้ว 3,000 บาทนะครับแล้วก็ รีดพัดลมนะครับ 1,000 บาทนะครับรัชวุฒิก็คงจะได้ดำเนินการเรียบร้อยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนๆนะครับอรนุชชัยพันธ์เนี่ยก็โอนเข้าบัญชีเจริญพรคำจารย์นะฮะโอนต่อเรียบร้อยเด้อ ผู้อ้วนเรียบร้อยแล้วนอกจากนั้นก็มีเพื่อนๆเอาหมายเลขบัญชีเราก็ส่งไปทางไลน์แล้วนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่หลายคนก็ส่งมาทางไลน์ไม่ว่าจะเป็น กัญญานะฮะกัญญา นะครับแล้วก็จำเนียนไกลทองนะใครทองนะเอา นะครับแล้วก็ถ้าไม่มีใครไปเราก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะครับของกลุ่มเรานะครับมาตามสะดวกของเพื่อนๆนะครับรัชวุฒิเกตวงศาเนาะโอ้คุณพ่ออายุ เท่าไหร่นี่ คุณตากองเพงเกตวงศา นะครับเกิดเมื่อวันที่18มิถุนายน2477นะครับรวมแล้วก็อายุ89ปีโอ้นะฮะ ก็จะมีการฌาปนกิจคุณพ่อของรัชวุฒิที่ป่าช้าบ้านสายปลาหลายตำบลขมิ้นอำเภอเมืองสกลนคร 14 นาฬิกา นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้ววัน วันที่8นะครับวันที่8วันที่8นะครับวันที่8กุมภาพันธ์ก็คือวันพุธนะครับวันพุธท่านผอ.ทองเปลวแวงโสธร นะครับก็เรียนเชิญเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับร่วมงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ ป้าเองคุณยายเอง หรือว่านางวชิราวัลย์แวงโสธรนะครับซึ่งเป็นภรรยาของท่านผู้บริการทองเปลวแวงโสธรนะครับในวันพุธ นะครับขบวนก็คุณพี่ทองเปลว ส่งข้อมูลมานะครับเวลา 14 นาฬิกา นะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านก็แล้วกัน นะครับ สิ่งของเหล่านี้นะครับก็คือของแท้ของแท้ เอามาที่ดูทางไลน์นะครับเพื่อนไลน์ส่งอะไรมาวันนี้ happy ส่วนมากก็เป็น Happy Monday วันแรกของสัปดาห์ขอให้ เป็นวันที่มีแต่ความสุข Happy Monday have a good day ขอให้เป็นวันที่มีแต่รอยยิ้มมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดวันนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุษกรนะครับบอกว่ามิตรมี3ประเภทครับ1กัลยาณมิตร นะครับเป็นมิตรแท้นะกัลยาณมิตร2พันธมิตรนะครับมิตรต่างตอบแทน3ศัตรูมิตรนะฮะก็คือศัตรูที่เสแสร้งมาเป็นมิตรนี่5ดี5ดีเพื่อชีวิตอันสดใสนะครับคิดดีพูดดีทำดีคบคนดีไปสู่สถานที่ดี นะครับเปิดยอดเงินกว่า 2.7 ล้านนะครับกัมพูชาค้างจ่ายบัวขาวและทีมงาน นะครับธรรมะจากผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะทุกวันจะมีธรรมะนะครับมา ให้คนที่ได้เข้าไปอ่านในเพจนะครับบอกว่าวันนี้เป็นธรรมะของหลวงปู่ฟั่นอาจาโรนะครับบอกว่าเราไม่ต้องคำนึงถึงอดีตอนาคต อดีตล่วงไปแล้วนะครับดีก็ดีมาแล้วชั่วก็ชั่วมาแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงทำปัจจุบันให้ดีอนาคตก็ต้องดีนะหลวงพ่อว่านะครับปัจจุบันให้ดีที่สุด ใช่ไหมดร.เปียกดร.เปียกดร.ไอดร.เดชาท่านผอ.ฉลองชัยเป็นไงตอนนี้พวกเรา นะครับเดินมาถูกทางแล้วล่ะนะครับค่อยขยับขยับไปเรื่อยๆนะครับเราจะไม่หยุดนะครับเราจะไม่หยุดเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น <laughs> ใช่ไหมคนเราต้องมีความฝัน นะครับเหมือนกับทางสตาฟของ BUG ได้ พูดคุยกับพวกเรานะครับเราจะต้องมีความฝันนะครับฝันจะจริงหรือไม่จริงก็อยู่ที่เรานี่แหละ <laughs> ผลบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้นะครับโอ้ยนะครับแม่นะฮะเรียกว่าดับไปแล้วนะครับสำหรับอันดับ2นะครับแพ้ นะครับท็อตแนมฮอสเปอร์1-0สำหรับแมนซิตี้แมนซิตี้อยู่อันดับ2นะครับแม่ฟอร์มตอนนี้นี่แพ้มาหลายนัดแล้ว แล้วก็อีกคู่นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับชนะลีดยูไนเต็ด1-0เพราะฉะนั้นตอนนี้ นะครับอันดับตารางของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอันดับ1ก็เป็นอาร์เซนอลนะครับอยู่ที่50คะแนนนะครับเมื่อกี้นี่แพ้แล้วแมนซิตี้อยู่ที่45คะแนนไล่มาติดๆก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันดับ3 42คะแนนอันดับ4นิวคาสเซิลยูไนเต็ด40คะแนน อันดับ5ท็อตแนมฮอตสเปอร์39คะแนนอันดับ6นะครับไบรตัน34คะแนนอันดับ7เบรนท์ฟอร์ด33คะแนนที่น่าตกใจก็คือลิเวอร์พูลนะ ฤดูกาลที่แล้วนะลุ้น4แชมป์นะเมื่อวันก่อนก็แพ้โอ้โหนะครับแพ้วูฟแฮมตัน3-0เลยทีเดียวโอ้โหเนี่ยเขาเรียกว่าลูกกลมๆไม่ได้แน่นอนนะครับก็มีขึ้นมีลง3ขั้นตอนพัฒนาด้วยจุดแข็งมีอะไรบ้างมีค้นหา พัฒนาด้วยจุดแข็งมีค้นหามีเห็นคุณค่ามีการฝึกฝน งานประจำทำแล้วมีความสุขนี่มันมีเคล็ดลับทุกอย่างนะที่เขาประสบความสำเร็จนะครับเขาได้พูดคุยเขาแจ้งมาเนี่ยนะครับเรามีตัวอย่างเยอะแยะทุกวันนี้ ความสามารถในการแก้ปัญหาและการตัดสินใจที่ดีนะครับก็คือตัวชี้วัดศักยภาพ ความเป็นผู้นำในตัวคุณนี่ อากาศเช้านี้นะครับที่ศรีสงครามนะครับหรือว่าหลายที่นะครับก็อุ่นขึ้นนะครับวันนี้ที่ศรีสงครามเรานี่ นะครับเช้าจากมือถือผมนะครับ23องศาโอ้นะครับเรียกว่าอุ่นขึ้นเยอะเลยนะครับนครพนม ในตัวเมืองนครพนมลุงหนวดเนี่ยส่งมาตั้งแต่ตีสี่ 22 องศานะลุงหนวดเนาะ นะครับห่างกันแค่องศาเดียวเอางานธาตุพนมนะครับหมดละบ่นี่ วันนี้วันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายนะครับวันนี้29มกราคมถึง6กุมภาพันธ์โอ้ยเราบ่ได้ไปซ้ำ <laughs> เอานะครับไม่ได้ไปก็ได้ไปอยู่แล้วล่ะปกติก็ไปกราบอยู่แล้วล่ะนะครับ ท่านอิทธิกรนะครับส่งข่าวมายังไงนะครับ เจ้าผู้ชู่นักเขียนอักษรพู่กันจีนชื่อดังนะครับได้บันทึกความรู้สึกที่มีต่อชีวิตเมื่อผ่านเข้าวัย70ซึ่งมีสาระน่าสนใจก็คือว่าพออายุใกล้70ข้าพเจ้าเรียนรู้สิ่ง7สิ่งในชีวิตนะครับมีอะไรบ้างหนึ่งต้องอยู่ให้รอด นะครับดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับตกอยู่อีก1วันเหลือน้อยลง1วันสุขอีก1วันกำไรอีก1วันนี่ต้องอยู่ให้รอด ประการที่2ต้องอยู่ให้มีความสุขนะครับตำแหน่งสูง มิสู้มีรายได้สูงรายได้สูงมิสู้อายุยืนอายุยืนมีมิสู้มีความสุขขอให้มีความสุขเพราะความสุขคือเงินสด นะครับนอกนั้นแค่กระดาษเช็ค ประการที่3ต้องเป็นของเราเองนะครับหมายถึงไม่ใช่เป็นของคนอื่นก็คือยืมของคนอื่นมาใช้นะครับตำแหน่ง เป็นของชั่วคราวเกียรติยศผ่านก็ผ่านไปนะครับสุขภาพเท่านั้นที่เป็นของเรานี่สุขภาพ สุขภาพก็มีการออกกำลังกายอะไรต่างๆเนาะอันออกกำลังกายการกินอาหารที่ดี อากาศดี ประการที่4ไม่เหมือนกันย่อมไม่เหมือนกัน ความรักที่พ่อแม่ให้กับลูกไม่มีขีดจำกัดแต่ความรักของลูกต่อพ่อแม่มีขีดจำกัดนะครับลูกๆป่วย พ่อแม่กลุ้มใจพ่อแม่ป่วย พ่อแม่ป่วยแค่ลูกๆมาเยี่ยมถามไถ่ก็พอใจแล้วนะครับลูกๆใช้เงินของพ่อแม่ สมเหตุสมผล พ่อแม่จะใช้เงินของลูกๆต้องมีเหตุผล บ้านของพ่อแม่ก็คือบ้านของลูกๆบ้านของลูกๆไม่ใช่บ้านของพ่อกับแม่ ไม่เหมือนกันก็คือไม่เหมือนกันนะพ่อแม่ที่มีเข้าใจ จะถือเอาความกตัญญูกตเวทิ ตาของลูกๆเป็นจิตอาสานะครับและความสุขไม่หวังการตอบแทนนะครับหากหวังการตอบแทนนั้นก็คือหาทุกข์ใส่ตัว ประการที่5อย่าคาดหวังใคร ยามป่วยอย่าคาดหวังใครแม้แต่ลูกๆนะครับไม่มีลูกกตัญญูหน้าเตียงคนป่วยเรื้อรังหรอก คาดหวังคู่ชีวิตหรือเขาก็เองก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้วนะครับที่คาดหวังได้ก็คือเงินอย่างเดียวนะครับใช้เงินรักษาตัว6ระลึกแต่ความหลังอาจจำเป็นเพราะจำเรื่องราวได้น้อยลงนะครับลืมมากขึ้น ประการที่7อย่ากลัวความตายนะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับทุกคนเท่าเทียมกัน ต้องมีความพร้อมด้านจิตใจ พอยมพบาลมาเรียกก็พร้อมที่จะไปได้เลยต้องไม่มีการอาลัยอาวรณ์ครบ7ข้อ ยามลำบากมากอุปสรรคต้องตั้งหลักให้มั่นคง ยามได้ดีมียศสูงส่งต้องรู้ปรงปลดปล่อยวาง นะขอบคุณนะครับท่านอิทธิกร เจ้าของทัวร์ใช่ไหมนี่ส่งนะครับอยู่ในเพื่อนไลน์ของเรา นี่แหละครับนี่ที่เพื่อนไลน์ของเราจะต้องตระหนักนะครับคนที่อยู่ในโลกปัจจุบันนี้ หมดยุครายได้ทางเดียวนะครับโดยเฉพาะคุณครูหรือว่าทำตำแหน่งราชการนะเท่าที่เจริญพรคำจารย์ได้ศึกษาหลังจากเกษียณอายุราชการเนี่ยนะครับได้พยายามที่จะเข้าสู่วงการธุรกิจ นะครับเพื่อที่จะหาช่องทางเพิ่มรายได้ นะครับเขาบอกว่า หมดยุครายได้ทางเดียวนะครับปัจจุบันควรจะมี3อาชีพนะครับก็คืออาชีพหลักอาชีพรองอาชีพเสริมนี่ นะครับที่สำคัญเนี่ยเราดูว่าสิ่งบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันมีมาตรฐานมีการรับรองจากองค์การระดับโลกหรือว่ามีอะไรเขาเรียกว่ามีอะไรที่คนพูดว่าแชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่นี่มันก็มีการจดทะเบียนนะครับมันก็มีกฎหมายรองรับว่างั้นเถอะถูกต้องตามกฎหมายไหมถ้าสิ่งนั้นเรามีความมั่นใจแล้วก็สามารถที่จะได้ดำเนินการนะครับเอาฝากเพื่อนๆน้องๆลูกๆนะครับที่ยุคสมัยใหม่นะครับก็จะต้อง เขาเรียกว่ามีอาชีพเสริมมีอาชีพรองนะครับเพื่อหารายได้นะ ความปลอดภัยมีไหมนะครับเข้าแอปธนาคารแต่ชื่อและรูปไม่ใช่ของเรา มีหมดเนาะเอาเป็นไงบัวขาวในบัวขาวดราม่าเลยบัวขาวเนี่ย นะครับทางกัมพูชาบอกว่ายังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่ได้จ่ายค่าตัวค่าอะไรต่างๆนะครับ2ล้านเกือบ3ล้านนะครับ รู้เหตุผลแล้วอึ้งเลยนะครับกัมพูชาตัดกีฬาเพาะกายออกจากซีเกมนะครับเพราะนักเพาะกายของตัวเองโดนแบนจากการใช้สารกระตุ้น นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นไล่ผู้ช่วยรัฐบาลพ้นจากตำแหน่งหลังพูดถูกคู่รัก หลังพูดดูถูกคู่รักเลสเบี้ยน สมาคมกีฬาเทควันโด ส่งเทนนิสพานิชภักดิ์นะครับวงพัฒนกิจลุยศึกชิงแชมป์โลกแทนซีเกม 2023 ที่กัมพูชา จีนประท้วงสหรัฐหลังยิงบอลลูนจีนตกลงแอตแลนติกนะครับย้ำล่วงล้ำน่านฟ้าเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ ทัวร์จีนมาแล้วตอนนี้เข้าไทยวันแรกวันนี้นะครับเข้าไทยวันแรกวันนี้นะครับวันจันทร์นะกำชับกระทรวงสาธารณสุขการท่องเที่ยว นะครับรับมือและอำนวยความสะดวกนะครับในสนามบิน นะฮะเอา นะครับก็ ถ้านักท่องเที่ยวมามันก็เป็นไงครับมันก็เศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจเราก็ ไหลเวียนกันเนาะเอาละครับมาดูที่เพจต่างๆทาง Facebook นะครับที่น่าสนใจนะครับมีอะไรบ้างวันนี้ ทาง กรุงเทพธุรกิจนะครับกรุงเทพธุรกิจ รู้จักผู้สร้างตำนานแลคตาซอย5 บาท125 มิลลิลิตรจนขึ้นผู้นำนมถั่วเหลือง เมื่อสำลักตอนอยู่คนเดียวนะครับแนะใช้วิธี Heimlich Maneuver นะครับกรุงเทพธุรกิจบอกว่า2โปรเจกต์ EEC ติดลม นี่ นะครับเปิด list ทำเลทองนะครับเปลี่ยนที่ดินให้เป็นเงินนะครับเมื่อค่ายอสังหาประกาศรับซื้อที่ดิน7เรื่องที่ต้องรู้ก่อนซื้อรถ EV ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์นะครับ กรมทางหลวงของหายนะครับเปิด list 5รายการถูกโจรกรรมมากที่สุดอู้ยนะครับมีหมดเลยเนาะ เช่าก่อนช็อป Volt City EV เพิ่มทางเลือกลูกค้าลองใช้ผ่านฮบคานั่นมันก็จะมีธุรกิจใหม่ๆตลอด วิกฤตเชื่อมั่นอดานิเขย่าเศรษฐกิจอินเดียทั้งประเทศนะครับต่างชาติชะลอการลงทุน มานอกจากซูมไกล นะครับนอกจากซูมไกลมีอะไรดีบ้างนะครับรู้จัก Galaxy S23 Ultra กับ5ความสามารถสุดเจ๋ง <laughs> นะครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับมีการพัฒนาไปตลอดเลยนะครับสำหรับมือถือเนาะ เปิดผลสำรวจประชาชนปี 65ทำไมคนไทย 37% ไม่พร้อมจ่ายภาษีโอ้ นะครับมันไม่มีตังค์นี่แล้วจะพร้อมได้ยังไงเนาะรายจ่ายก็เยอะอะไรต่างๆเนี่ยเนาะ นะครับเอาละครับสำหรับคณะกรรมการอกสเขตพื้นที่นะครับพรุ่งนี้เจริญพรอาจารย์ก็จะนำมารายงาน5นาทีชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเนาะทั้งประถมเขต1เขต2มัธยมท่านสมพงษ์เมื่อเช้านี้พูดไปแล้วลุงพร้อมว่าไงลุงพร้อม <laughs> วันพรุ่งนี้ใช่ไหมวันพรุ่งนี้ใช่ไหมลุงพร้อม นะครับ birthday ลุงพร้อมเนาะเอา นะครับที่สวนคูนกอย่างนั้น เอาละครับ5นาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้ก็ต่อเติมต่อยอดเพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ